สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com มากันที่เรื่องจากเมลก่อน
จูนก่อน เรื่องเล่านี้นะคะ คือว่าเขาส่งมาทาง inbox ของ Facebook Page เราเนี่ยแหละ
อืม
แล้วเขาอ่ะไม่ได้บอกว่าเขาชื่ออะไร แต่เขาตั้งชื่อเรื่องนี้มาว่าเรื่องเล่าจากนะโม
อืม
หนูก็เลยจินตนาการว่าเขาชื่อนโม
อ่ะคุณนโม
อืม
อืม
คุณนโมบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนปิดเทอมค่ะ
ครับ
คือว่าคุณนโมตอนนั้นนะเขากลับไปอยู่กับยายที่ต่างจังหวัด
อืม
แล้วก็แถวบ้านยายตอนนั้นน่ะ มันจะมียายคนหนึ่งชื่อว่ายายเปียว คือชื่อคุณยายเนี่ย หนูตั้งขึ้นมาเองนะ หนูสมมุติขึ้นมาจะได้ไม่สับสนกับยายของคุณนโม
ครับ
ยายเปียวแกเป็นเมียของรองผู้ใหญ่บ้านค่ะ ยายคนนี้แกเป็นคนที่มีโรครุมเร้าหลายอย่าง
อืม
แล้วเขาก็เคยพูดกับลูกหลานนะคะว่าเขาว่าอยากจะตายแล้วนะ อยากจะฆ่าตัวตายในคูน้ำตรงหลังบ้าน
อืม ครับ
ที่มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ เพราะว่าถ้าเกิดเขาจะตายอ่ะ เขาจะตายตรงนี้แหละ
อืม
ใต้ต้นไม้หลังต้นนี้เลยมันเย็นดี
ครับ
หลังจากนั้นค่ะหลายเดือนผ่านมาในช่วงที่คุณน้ำโมก็ยังได้ไปอยู่ที่บ้านยายได้สักพักหนึ่งแล้วอ่ะ
อืม
วันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงคนในบ้านยายเปียวอ่ะตะโกนโหวกเวกหาตัวยายกันใหญ่เลย เพราะว่าเขาหาไม่เจอ
ครับ
นึกว่ายายเปียวอะค่ะ ลุกขึ้นมาหุงข้าวที่ข้างล่าง
อืม
แต่พอลงมาตามหาปุ๊บก็ปรากฏว่ายายไม่อยู่
ครับ
หาหาไปรอไปรอไปได้ประมาณวันหนึ่ง
อืม
ยายก็ยังไม่กลับมา ตอนนั้นเนี่ยสามีของยายเปียวเขาก็เลยไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันตามหาค่ะ
ครับ
ตอนนั้นทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยก็ช่วยกันตามหาจนทั่ว แต่ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ครับ
ทางกู้ภัยเขาก็เลยเอาเรือแบบที่เขาใช้ตีน้ำอะค่ะพี่ ที่พอตีน้ำปุ๊บเนี่ยถ้ามันมีศพศพก็จะลอยขึ้น
อา
เขาใช้เรือนั้นน่ะลงไปตีน้ำในคูน้ำแล้วก็ตรงคูน้ำแถวนั้นมันก็จะลึกอยู่ประมาณหนึ่ง
อืม
พอเริ่มมีคนกระจายหากำลังหารอบๆคูแล้ว
ครับ
ก็หาไม่เจอ แต่ว่าพอผ่านไปได้สักประมาณหลาย ๆ ชั่วโมงแล้วค่ะ ก็มีคนไปเจอรองเท้ากับไฟฉายของยายเปียวเนี่ย
อืม
ตกอยู่ที่ข้างคู
ครับ
แล้วก็มี รอยนิ้วอ่ะพี่
อา
ซึ่งมันเป็นเหมือนรอยนิ้วมือที่มีเล็บอะค่ะ
ครับ
เป็นรอยขูดเหมือนกำลังแบบจะตะกายขึ้นมาจากดินข้างๆคู
อา
เหมือนคนตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำอะค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ขึ้นมาไม่ได้
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยที่กู้ภัยอะเอาเรือลงไปตี หายังไงก็หาไม่เจอ
อืม
แล้วตรงข้ามบ้านของยายเปียวค่ะ จะมีบ้านอยู่หลังนึง ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นบ้านของหมอธรรม
ครับ
คนเนี่ยพอหายายเปียวไม่เจอปุ๊บเขาก็เลยไปให้หมอธรรมช่วยทำพิธีดูให้หน่อย
อืม
แต่ว่าทำพิธีผ่านไปจนบ่ายแล้วก็ยังไม่เจอศพค่ะ
ครับ
ลักษณะคูน้ำเนี้ยเส้นทางมันจะไปทะลุกับคลองคลองหนึ่ง ซึ่งพอก่อนถึงคลองตรงนั้นน่ะ มันจะมีทางโค้งที่มีศาลเพียงตาอยู่
อืม
ซึ่งตรงที่ศาลนั้นนะคะจังหวะนั้นพอดีพอดีพี่ชายของคุณนโมเนี่ยเขาก็ขี่รถผ่านถนนเส้นนั้นปุ๊บ
อืม
พอจะถึงโค้งข้างคูค่ะพี่
ครับ
พี่ชายคุณนโมบอกว่าเขาเห็นว่ามีตากับยายคู่หนึ่ง
อืม
ใส่ชุดสีขาวทั้งชุดเลยค่ะยืนโบกมือเรียกให้พี่ชายคุณนโมอ่ะเข้าไปหาเขา
อืม ครับ
พอพี่ชายเดินเข้าไปปุ๊บ ปรากฏว่า ไม่มีคนแก่อยู่แล้ว
อืม
พี่ชายก็เลยมองไปทั่วๆรอบๆปรากฏว่าพอลงมองลงไปในคูน้ำอะค่ะ
ครับ
เขาเห็นว่ามีมือโผล่ขึ้นมาจากน้ำ
อืม
ในลักษณะเหมือนคนน่ะนอนตะแคงอยู่
อืม
พี่ชายเขาก็เลยรีบไปบอกกับทางครอบครัวของยายเปียวเพราะว่าเขาสงสัยว่าอาจจะเป็นยายเปียวก็ได้
ครับ
แล้วกู้ภัยก็รีบมาดูค่ะปรากฏว่าเป็นศพยายเขาจริงๆ
อืม
หลังจากที่เก็บศพไปเรียบร้อยเนี่ยพอตกกลางคืนคืนนั้นยายคุณนโมอะค่ะเขาก็จะไปฟังสวดศพยายเปียวที่บ้านของยายเปียวกับคุณตา
ครับ
ก็กลายเป็นว่าวันนั้นเนี่ยคุณนโมจะอยู่บ้านแค่กับน้าเขยสองคน
อืม
คุณนโมจะนอนที่บนเตียงแล้วก็น้าเขยจะนอนที่ข้างๆข้างล่าง
ครับ
เขาบอกว่าตรงปลายเตียงของคุณนโมเนี่ย มันจะเป็นกระจกก็เหมือนตู้เสื้อผ้านั่นแหละ
อืม
คืนนั้นน่ะคุณนโมเขานอนไม่หลับค่ะแถมภาพศพเนี่ยมันก็ยังติดตาอยู่
ครับ
แล้วมันก็ดึกมากด้วยประมาณตี 1อะค่ะยายก็ยังไม่กลับมา ก็คือคนที่ต่างจังหวัดอะพี่เวลามีคนเสียชีวิตเขาก็จะจัดงานศพที่บ้านใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าวันนั้นน่ะคุณยายเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะอยู่ช่วยงานจนดึกเขาจะนอนที่บ้านงานเลยละกัน
ครับ
กลายเป็นว่าคืนนั้นน่ะคุณน้ำโมกับน้าเขยเนี่ยก็จะต้องนอนอยู่ที่นี่กันสองคน
อืม
พอเคิมเคิมกำลังจะหลับปุ๊บสายตาเขาอ่ะมันมองไปที่ปลายเตียง
ครับ
ซึ่งปลายเตียงเนี่ยมันก็มีกระจกอย่างที่หนูบอกตอนแรกเขาบอกว่าเขาเห็นเหมือนมีคนยืนห้อยหัวลงมา
อืม
สภาพน่ากลัวมากเขาบอกเขากลัวมากปลุกน้าเขยยังไงก็ไม่ตื่น
ครับ
คุณนโมก็เลยรีบลงจากที่นอนนะคะเพื่อที่จะลงมานอนข้างๆน้าเขย
อืม
แต่พอก้าวลงไปได้แค่นั้นเองอ่ะ
ครับ
มันกลับมีเสียงเคาะประตูเคาะหน้าต่างก๊อกก๊อกก๊อกดังทั่วห้องไปหมดเลยค่ะ
อืม
มันเคาะดังมากจนน้าเขยตื่น
ครับ
พอตื่นปั๊บทุกคนก็มองไปที่ปลายเตียงที่เป็นกระจกปรากฏว่าทั้งสองคนเลยทีนี้เห็นทั้งหน้าใบหน้าคนโผล่มาที่กระจก
อืม อืม
น้าเขยวิ่งนำไปก่อนเลยค่ะ
ครับ
คุณนโมก็วิ่งตามพอถึงรถได้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้ออกจากบ้านโดยที่ไม่หันหลังกลับมามองเลยไปบ้านใครก็ได้ตอนนั้น
ครับ
เขาบอกว่ามารู้ทีหลังว่า ยายเนี่ย คุณยายของคุณนโมอ่ะเขาไปบนบานอยู่ที่หน้าโลงศพของยายเปียว
อืม
ว่าแกอ่ะอยากได้เลขอยากได้หวยอะพี่
อ่า
แต่ยายเปียวอ่ะคนที่ตายเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องการพนันไม่ชอบเล่นหวย
อ่า อ่า
เขาก็เลยอาจจะมาว่าเอาก็ได้
อ่า
เพราะแกเกลียดเรื่องนี้มาก
ครับ
เพราะว่าเขาเคยเล่นหวยแล้วเสียหมดตัวไปหลายหมื่นเขาก็เลยไม่เล่นอีกแล้วก็ไม่ชอบให้คนอื่นมาเล่นด้วย
อ่า ครับ
ค่ะ
คือกลายเป็นว่าคนมีชีวิตอยู่ไปขอหวยกับคนตายไปแล้ว
อืม ค่ะ
คนตายไปแล้วดันไม่ชอบเรื่องของหวยเพราะเคยเจ็บมาเพราะหวย
ค่ะ อืม
คนตายไปเพื่อเลย <laughs> มาสั่งสอนให้รู้ว่าเนี่ยอย่ามาขอหวยกับฉัน
อืม อืม
ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
เรามาโหดซะด้วยนะ
อืม
นะครับ เรื่องของการขอโชคขอลาภเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันคู่อยู่กับ
<laughs> คนไทย
สังคมไทย มานานแสนนาน
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะตีเป็นตัวเลขได้หมดฮะ
ค่ะ ใช่พี่
แม้กระทั่งเดินเดินอยู่เห็นอะไรที่มันแปลกตาอยู่ข้างทางเนี่ย
อืม
คนที่เขามีเซนส์
จินตนาการเหรอ
มีจินตนาการมีเซนส์ทางนี้
อืม
เขาสามารถที่จะตีเป็นตัวเลขได้เลย
มันต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วยนะ
ถูกไม่ถูกว่ากันอีกเรื่องนะ แต่เรื่องการตีเป็นตัวเลข คนไทยคืออันดับหนึ่งของโลก
<laughs> ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างตีได้หมด
<laughs> ตีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรรมวิธีการตีเนี่ยก็เก่งด้วยนะมีหลายอย่างเลยอ่ะ
คือบางคนเนี่ยตอนตีไม่ถูกนะแต่หลังจากที่เลขออกไปแล้วเนี่ยจะมาแหม
อืม
ลืมตรงนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
<laughs>
ถ้าตรงนี้นะชัดเลยล่าสุดงูเข้าบ้านผม
อืม
หลายคนก็ผมก็ถ่ายรูปมาไงก็เป็นงูเขียวเขียวพระอินทร์นะครับ คนก็โอ้นี่พี่แจ็คมาแล้ว009มาแล้ว
009
งูห้อยหัวลงมา
อืม
กลับหัวมาเฮ้ยเป็น68เฮ้ยบางอันเป็น1991อะไรก็ไม่รู้
อืม
อยู่ที่จินตนาการของแต่ละคนทั้งหมดเลยนะไม่ คืออยากจะบอกว่ามันแล้วแต่ความเชื่อ
อืม
แล้วแต่มุมมองแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะบางคนเนี่ยได้เลขเด็ดมาจากสำนักเดียวกันด้วยนะสมมุติว่าเป็นเพื่อนกันสองคนไปซื้อปรากฏว่าคนหนึงอาจจะถูกอีกคนหนึงอาจจะไม่ถูกก็ได้อืมก็เป็นเรื่องประหลาด
นะฮะส่วนมากก็จะเนี่ยหลังจากที่ออกไปแล้วอ่ะ โห รู้งี้ <laughs> คำนี้มาแล้ว
ก็บอกแล้วว่าผู้หญิงให้-1ผู้ชายให้+1อะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
รู้งี้ นะครับจะต้องมีคำนี้
อืม
กูโทษนะฮะกูว่าแล้ว
อืม
แต่พอถึงเวลาตีจริงๆไม่ได้ตีตรงนั้น
อืม
มันจะมีข้อผิดพลาดอยู่เนี้ยบ่อยแต่คนที่ถูกก็จะแล้วแต่ดวงของแต่ละคนแหละ
ก็จะถูกบ่อยเหมือนกันนะ
นะเรื่องพวกนี้นะแล้วแต่จินตนาการแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นคือเรื่องจากเมลครับที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่งเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com อย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ฝากมาเป็นเรื่องราวแบบนี้ทั้งเจ๊หวีแล้วก็น้องแบงค์สลับกันคนละ1วันมาเล่าเรื่องจากเมลให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ฟังกันในช่วงท้าย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ